สวัสดีค่ะ พบกับเรียนออนไลน์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองของเราอีกครั้งนะคะ ดิฉันเจนจิราปวงจักทาศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษนะคะ จะมาบรรยายให้ความรู้กับคุณครูทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องของการบันทึกวิดีโอง่ายๆ โดยใช้ Canva นะคะ โดยที่จะเห็นภาพผู้บรรยายด้วยนั่นเอง เราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ การใช้การบันทึกคลิปวิดีโอในการจะขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชำนาญการพิเศษ เชี่ยวชาญนะคะ หรือชำนาญการนะคะ ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้นะคะ ในการอัดคลิปวิดีโอเพื่อที่จะ ยื่นให้เข้าไปกับในระบบของ ดี พี เอ เพื่อให้คณะกรรมการผู้ประเมินสามารถเข้าไปประเมินได้นะคะ เป็นอีกช้อยหนึ่งที่ใช้สำหรับการอัดคลิปวิดีโอนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ค่ะสำหรับการใช้นะคะ โปรแกรม Canva ในการที่จะ อัดคลิปวิดีโอนะคะ เราจะไปที่ลักษณะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องมีตัวข้อมูลนะคะ หรือว่าบทเรียนต่างๆนะคะ ในการเตรียมพร้อมที่จะบรรยายเพื่อที่จะขอหรือมีและเลื่อนวิทยาฐานะ ตามวิทยาฐานะที่เราจะทำการเลื่อนนะคะอ่ะก็จะมีไฟล์ไว้ให้เรียบร้อย เมื่อเรามีไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้และรู้จักกันนะคะว่า ในลักษณะของการนำมาพูดหรือว่า อัดคลิปวิดีโอโปรแกรมนี้ได้อย่างไรนะคะ ให้เราไปกด ปุ่มคำว่าแชร์นะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างตรงนี้อ่าจากนั้นให้เราไปเลือกนะคะคำว่า Present เนาะอ่า Present ตัวนี้ อ่า เมื่อเรากดคำว่า Present ตัวนี้มันก็จะปรากฏ นะคะ ปรากฏหน้าจอขึ้นมาตรงกรอบนี้นะคะ ก็จะมีขยายนะคะมุมมองแล้วก็ Present แล้วก็บันทึกเนี่ย เราจะใช้ปุ่มนี้นะคะในการ Present และบันทึก เมื่อเรากดปั๊บมันก็จะขึ้นว่าจะมีหน้าจอของเราหน้าของผู้บรรยายเนี่ยขึ้นมาในลักษณะของวงกลมแบบนี้ แล้วก็กดคำว่าต่อไปนะคะอ่าเมื่อปรากฏแล้วเขาก็จะถามว่ายืนยันว่าจะใช้ การบันทึกแล้วก็ Present เนี่ย หน้าตาของเราจะอยู่ตรงนี้ โอเคไหม เราก็กดว่าไปกด โอเคนะคะ ก็จะเป็นรูปกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะ เขาก็จะถามว่าการตั้งค่ากล้องแล้วก็ไมค์เนี่ยของคุณเนี่ยอนุญาตไหม เราก็กดว่าอนุญาตไปหมดเลย เลือกแล้วก็ กดเริ่มต้นการบันทึกนะคะ พอเรากดเริ่มต้นการบันทึกมันก็จะขึ้นหน้าจอของเราขึ้นมาแบบนี้เลย ตามที่เราจะบรรยายนะคะ ก็จะมีวงกลมตรงนี้เป็นคำพูดของผู้บรรยายนะคะอ่า แล้วก็จะมีสไลด์ให้เรากดเรื่อยๆ แล้วก็สามารถพูดบรรยายข้อความไปนะคะ เมื่อเราพอใจแล้วเราก็จะทำการอัปโหลดนะเวลาอัปโหลดเราก็กดบันทึกแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปนะคะ นี่ กดบันทึก ดาวน์โหลดหรือว่า ก็เป็นลิงก์ก็ได้นะคะ แล้วแต่หรือถ้าไม่พอใจเราก็กด ทิ้งไปเลยนะคะ เมื่อเราบันทึกบันทึกเสร็จเรียบร้อยก็จะ บันทึกคุณได้บันทึกงานออกแบบของคุณแล้ว ก็จะปรากฏหน้าต่างตัวนี้นะคะอ่าเราก็จะแก้ไขหรือว่าจะไปต่อก็แล้วแต่อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วิธีการนะคะ เราก็จะมีอันนี้จนก็เอาเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างของการอัดคลิปวิดีโอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ขอตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสนอนะคะ สมมุติเป็นศึกษาเป็นคุณครูนะคะ ที่จะขอเลื่อนและวิทยาฐานะเป็นชำนาญการนะคะ เราก็จะ ดำเนินการประมาณนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เราก็สามารถใช้วิธีการที่สน.ได้แจ้งไปเมื่อกี้ว่าเราจะไปที่ปุ่มไหนบ้างอ่ะเริ่มต้นเราจะไปที่ปุ่มคำว่าแชร์อ่า แชร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกดไปที่ปุ่มของ Present อ่า ก็จะปรากฏนะคะ ลูกศรว่าเราจะเอาเต็มจอไหมนะคะ มุมมองของผู้ Present อ่า หรือ Present แล้วก็บันทึกนะคะ กับอีกอันนึงเล่นอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ให้เรากดตรงที่ Present และบันทึกนะคะ ให้เรากดไปที่ปุ่มคำว่า Present และบันทึกนะคะ จะเป็นรูปลักษณะของกล้องนะคะ กดไปหนึ่งที่ ก็จะปรากฏนะคะว่าไฟล์ตัวนี้ และมีรูปของผู้บรรยายขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วก็กดคำว่า ไปต่อ นะคะ เมื่อกดไปที่ไปต่อเขาก็จะถามว่า บันทึกตัวเองขณะพูดหรือ present หรือแชร์ลิงก์วิดีโอนี้กับนักเรียนหรือเพื่อนของคุณ หรือป้าหรือเปล่านะคะ เราก็กดไปที่ สตูดิโอบันทึก present นี่ อ่าก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมคะ คุณครูก็จะเห็นว่าหน้าจอของเราเนี่ยมีรูปคนขึ้นมาละเป็นตัวของเราเองอ่า เขาก็จะถามว่าตั้งกล้องและก็ไมโคร ไมโครโฟนของคุณไหมอ่ากล้องนี้ใช่หรือเปล่าอ่าถ้าใช่ก็คือโอเค เราจะเริ่มบันทึกเลยไหมเราก็กดปุ่มสีม่วงนะคะหากเราต้องการบันทึกเราก็กดบันทึก อ่าเราก็จะบรรยายไปเลยว่าการบรรยาย นี่ก็กดหน้าจอสามารถพูดแล้วก็บรรยายตามที่เราต้องการเลยนะคะนี่ อ่ากดวิธีการบรรยายยังไงนะคะอ่าสภาพปัญหาของโรงเรียนของเราโรงเรียนมีสภาพปัญหา ผู้เรียนเป็นยังไงอ่าเราสามารถกดได้ นะคะ นักเรียนผู้เรียนของเรามีการเรียนการสอนมีปัญหาด้านเกี่ยวกับการคิดคำนวณเรื่องของเศษส่วนยังมีความ ไม่เข้าใจอ่าเราก็บอกไปดำเนินการต่อไปคุณครูก็สามารถดำเนินการว่าเรามีการ วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาร่วมกันแล้วก็รวมถึงหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์เป็นยังไงลงสู่แผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญหรือว่าการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยให้ผู้เรียนเป็นผู้ดำเนินการนะเราก็สามารถพูด พูดต่อไปได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็มีการ คุณครูก็จะสามารถมีการประชุมชี้แจง หรือว่าในระดับของ โรงเรียนสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้และกลุ่มและสะท้อนผลเกี่ยวกับการจัดทำแผนการเรียนรู้ของตัวเองและนำไปสู่การจัดการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียน ดำเนินการเองมีความเป็น กระจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้สร้างความเป็นผู้นำผู้ตามให้นักเรียนสามารถเสนอความคิดเห็นรวมทั้งคุณครูสามารถนำไฟล์วิดีโอของเราที่เราจัดการเรียนรู้กับผู้เรียนแล้วนำมาวางแล้วก็บรรยายภาพไปด้วยนะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่คุณครูดำเนินการ สามารถนำมาวางไว้รวมถึงอาอาจจะเป็นไฟล์คลิปวิดีโอผลงานของนักเรียนนะคะ ที่ผู้เรียนเรียนรู้และเกิด การเรียนรู้นะที่เป็นแบบ Active Learning ผู้เรียน สามารถเรียนรู้หรือว่ามีการใช้เทคโนโลยีนะคะในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนมี มีทักษะนะคะทางด้านเทคโนโลยีก็สามารถนำไฟล์คลิปวิดีโอต่างๆนะคะมาพูดแล้วก็บรรยายไปพร้อมๆกัน หรือผลงานที่สรุปเป็น Mind Map ก็สามารถนำภาพมาวางได้นะคะอ่า Canva เนี้ยเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวนะคะที่สามารถทำให้คุณครูนะคะนำวิธีการนี้ไปอัดคลิปวิดีโอเพื่อบรรยายนะคะสภาพปัญหาการดำเนินงานตามแผนงานการจัดการเรียนรู้ของคุณครูนะคะเพื่อที่จะอัพเข้าไปสู่ระบบ ดี พี เอ ได้อย่างง่ายดายนะคะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะในการจัดทำวิธีทัศน์นะคะอ่าหรือ คุณครูนะคะสามารถนำวิธีการในการบันทึกวิดีโอจาก Canva เนี้ยนำไปปรับใช้ในการจัดทำคลิปวิดีโอในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนของเราได้ด้วยนะคะนะคะ เมื่อเราพอใจแล้วนะคะ เราก็จะกดบันทึกนะคะจะหยุดสิ้นสุดการบันทึก จากนั้นตัว Canva นะคะ ก็จะดำเนินการอัปโหลดการบันทึกของเราไว้นะ ช่วงเวลานี้ก็จะใช้เวลาในการอัปโหลดค่อนข้างสูงหน่อยหนึ่งเมื่อเราอัปโหลดนะคะ แล้วก็บันทึกไฟล์วิดีโอเรียบร้อยแล้ว เราจะมาตรวจเช็คนะคะว่าเป็นยังไงเมื่อเราอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาว่าลิงก์บันทึกของคุณพร้อมแล้วเราสามารถคัดลอกลิงก์เอาลิงก์ตัวนี้แล้วก็ส่งไปยังเพื่อนของเรา เราก็สามารถกดได้ แต่ถ้าเราไม่พอใจเราก็กดตรงคำว่าทิ้งตรงรูปขยะนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเราว่าโอเคละบันทึกแล้วก็ออกเลยนะคะ หรือกดดาวน์โหลดนะคะ เราจะกดคำว่าดาวน์โหลดนั่นเองอ่าตัวนี้ก็จะให้คอปให้ก๊อปลิงก์เหมือนเดิมนี่ เราจะก๊อปอีกไหมก็ก๊อปนะคะ แต่ตอนนี้ไฟล์วิดีโอกำลังได้ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ไฟล์วิดีโอนะคะก็ได้ดำเนินการนะคะ อัดคลิปวิดีโอให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนนี้ก็กำลังดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะคะ รอเวลาอีกสักสองนาทีถึงสามนาทีนะคะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะคลิปวิดีโอของเราที่เราทำการบรรยายโดยเห็นภาพหน้าจอของเราก็ปรากฏขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็สามารถเปิดได้เลยเมื่อเราดาวน์โหลดนะคะ ไฟล์วิดีโอจากโปรแกรม Canva นะคะ เราก็สามารถมาตรวจเช็คนะคะ เปิดดูได้นะคะ ในไฟล์ที่เราเก็บไว้นามสกุลก็จะเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ นะคะ เอ็ม พี โฟร์ ก็จะมีภาพมีผู้รูปของผู้บรรยายนะคะ แล้วก็มีคลิปวิดีโอที่เราได้บรรยายไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นภาพวิดีโอเขาก็ attach ได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอนะคะ เราสามารถนำมาใส่ไว้ในโปรแกรม Canva ได้เลยนะคะเรียบร้อย ก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับวิธีการบันทึกวิดีโอ ด้วยโปรแกรม Canva นะคะ คุณครูจะเห็นว่าทำได้ง่ายๆเลยนะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน บันทึกวิดีโอการจัดการเรียนการสอน แล้วก็บันทึกวิดีโอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเข้าสู่ระบบ ดี พี เอ ได้ง่ายๆเลยนะคะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญคุณครูร่วมทำข้อสอบท้ายบทนะคะจำนวน สิบ ข้อ เพื่อรับเกียรติบัตรตามช่องทางนี้ร้อยละผ่านร้อยละหกสิบจะได้รับเกียรติบัตรค่ะ ขอบคุณค่ะ